วัดโทษอ่อนเป็นไทยไอ้หอให้ นะเฮ้ย ไงจะดูแล้วการเจ้ากับเอ ผลไม้จะถวาย
เปียกเปียกเลยแล้ว
เย้ก็อันใจแล้วไปยายจิ้วอ่อนก็เดียดะชีเด้อจึงอ่อนการจางอ่อนภาษาเฮ้ย
เออ จบยัง
เออบืนจบบืนครบแน่บาโบโลยบืนดะพระภูมินัง
ลิกนับเพื่อไง
โอ้ นี่ฮะก่อนเจ้าว่าวนะนี่ก่อนเจ้ากับออนภาษาไงเน่ก็ก่อนเจ้ากับบุญล้อเจ้าบุญเจ้า ถวายพระภูมิศักดิ์สิทธิ์ชัยมงคล ก็ออนเสด็จเจ้าด้วยเทบุตรเท้าน้ำหอมบุญเจ้าสอบบุญเจ้าครบ เสด็จเจ้าเด้อในเจ้ารับเจ้าภาษา แล้วก็
จ้า
สมภาษา
ไงเอาสามมือ
ซาโดยอันก่อนเจ้า
อปูไง
อันชายเจ้าฮะอันตลอดปลอดภัย
เบียบเซลมาเนี่ยดุนตาจำจ่าดุนตาเรือน
โรคโควิดเนาะโรคได้ทั้งหลายทั้งปวงฮะ สาธุอะไรเด้อ
เพื่อนเพียเจ้ามันยาทั้งที่ เพียเจ้าก็วิญญาเลยเนาะ
สาธุสาธุสาธุอย่าจูเซให้ก็ดีเลยศักดิ์สิทธิ์นะเฮ้ยอย่าจูเซ ไงในไงอเลียอเริกอเด้ออย่าจูเอ้ยก่อนเจ้า สมัดสมาอย่าจูเซ พังจรงพังราวพังตะไคร้พังตะดุม อย่าจูโซ อย่าจูขัวยางก่อนชายเจ้าหะเนาะ
จ้า
ถึงเดียวเต
เรือ ดึงเรือเต
ไงในไงอเลียอในเตดูเลยเฮ้ยก่อนเจ้าก็เอเจ้าเน่นรุย
ยาบุญยา
ซาแล้วก็จะหัวจะจานางกรนางเจ้า
นุทีมาปลาตะโกล
อยู่ก็เดล
เรียวหญิงเรียวเตเจ้าภาษานางก่อนนางเจ้าอ้าวหัวเกลม
เรือเตเรือยิงแล้วงอยเกลมกันเฮ้อ เบื่อเลยเนาะ
เถาะนี่
này giờ ngồi bia ngồi
จังหวัดเบียร์นางกร
เบียร์
เรียก
นางเจ้า
ก็เกิด
ngồi lăng ngồi bia
เด้อใน
เบียร์ก็ เกิดบลังก็เกิดนะหัวก็
ngồi cháo
เกิดกายหัว
mà nè mà nó đi
ขาว
เกลมจี ฮะ
ngồi lăng vua này giờ ngồi cho
ตู
จังหวัดจะจานางกร
cha rum
นางก่อนนาง
เจ้าเด้ออย่าจูก็
con dao
เจ้าเด้อเสน่ห์บุญหัวบุญภาษาแล้วก็ซาโดยอ่อนก่อนอ่อน
เดล
nè đi ngồi lăng ngồi nằm sông nằm ván này
เจ้า
น้ำส้ม
น้ำส้ม
นี่น้ำส้ม
น้ำส้มน้ำหวานนางก่อนเจ้าเด้อ หมดภาษาแล้วก็ซาก่อนซาเจ้าอ่อนจังเงดอ่อนจังเงิม อ่อนเลยอ่อนภาษาทุเนน้ำเขียวก็เกิดอย่าจูโอ้ยในฮะ
Con dao nè ngồi
น้ำเขียวก็เกิดน้ำส้มก็
อย่าจู เซให้ฟัง
เกลม
เกิด
จงฟังเราฟังตะไก่ฟังตะดุม
จังหวัดจะจานางกรเจ้า
อย่าจูโซจูดีไอ้หัวยาง
ในก็อ่อนเมียเจ้าคลังอันเดียลิกนับเลยล่ะ
ลิกแล้ว
ทราบ
บาโอล
นะลิกแล้ว
อันลิกโลเนเทิน
อ่อนลิกจี
อันลิกโลเนเทินฮะ
ทำพูดจะแม่เด้อแต่วิลั่นแล้ว
ไอ้
เพื่อตู้ก็ไปสาวเจ้าแล้วกัน
ล้านฮะ ก็ฮะ อย่าจูนไป ก็น้องเอ้ยอาแปลหาซ้ำในเฮ้ยทั่วไปใน
ตอมไปฟรีดเนอะไปแห่เคียงไอ้เนอะ
เอ
เกลมตัวนี้เก้ลม
ยปลีดกับพืชน้อง
ปลีดกับปลายดุมโผล่ซ้ำนะไอ้
ปลีดกับอ้วนน้องปลายซอพืชสำปลายปลีดกันแล้วเนาะ ตู้ทุยกับซ้ำ
ช่วยกับทีเสมอปลาตะโกนเนาะว้าวนั่นเนี่ยกับบืนออนภาษานะไก่
ไก่งวง
อย่ารวมอย่าเดลตัวนี้เฮือนมันก็ไปดวง
เฮ้ยอย่าจูเอ้ย
ไม่ดวงเทินให้เจ้าหัว
ภาษาออนครบตลบ
งดยาม
จะจ้าจับซา
ออนครูอย่าจู
ร่มเนี่ยงด
นางกรเจ้า
เอ้ย
เบียงงดเกลม
เด้ออย่าจูกระเดลก็มาแน่ก็อันบุญซอรอยตันเด้ออย่าจูแซมาให้กระเดล
ภาษา แล้วก็ช่วยออนบืนซาเด้อเจ้าขำเจ้าคูณเจ้าระเจ้าโรมเจ้าปิงเจ้าปำพล
อันนี้ก็น้ำเขียว
ช่วยเนี่ยเนาะ
จังหัวจะจ้านางกรนางเจ้าอันบืนครบนะครบ
บนนี้ก่อนเจ้าจึงบืนกับโมก็ช่วยแม่
ตอนด้วยกันเจ้าเที่ยวนี่ก็ช่วยครบหน้าจะ
พวเลยล่ะ
ช่วยครบหน้า
ละ
ช่วยครบนะเลยนี่
ก็เฮ้ยช่วยก่อนช่วยเจ้าเด้อเนาะ
ช่วยเอางวยหน้า
ช่วยครอบนะครอบครัวเฮ้ย
แล้วบุญยาโรหมดเนี่ย
อ่อนสุขภาพก่อนเจ้าแข็งแรงแข็งแรงเด้อบุญภาษาแล้วเฮ้ยเด้อก่อนเจ้าว่าด้วยกับปิกเลาะ
ตันชีดประเมีย
อันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทาย คางไก่
ใช่ไปเกิดนะ
โอ้เรียวยืงเรียวตีฮะเนาะพังตรงพังราวพังตะไคร้พังตะดุมอย่าจู้ ที่ตะครองอย่าจู้ขัวยาง ภาษาแล้วก็เรียวหยึงเรียวเตจะกู้บวนกู้ทีจามลูกลางลายยวมโซบรีตุหุ
จบเจีย
ย
ยามลู
จามลูภาษามลูกลางลายยวมบรีอ่ะเบรดบรีอันจะจู้เนาโซบรีแล้วก็จะกู้บวนกู้ที
อันนี้เสี่ยงทายคางไก่ปีนี้
สวย
ทำนายว่า
มันเบียแล้วอย่าโจ
ข้าวกล้าจะอุดมสมบูรณ์
ใกล้ๆตอนเรา
นี่
เหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เห
เคียวอะไร
มือนเคียวเกี่ยวข้าวเลยต้องดูตรงกลางนี้ นี่ตรงกลางนี้
นักวินนะคะ
ทำนายว่าข้าวปีนี้
เนาะ
จะอุดมสมบูรณ์ มาก
ต่อเบียร์ไว้
นี่ คางไก่สวยมากเลยนี่
แม่นเตื้อ
ปลายครั้งเด้ ปลายครั้ง
อ๋อพูด
สะอาดโพดเนาะเกียงโทยเนี่ย บวธุรกิจเราก็โอ้เจริญรุ่งเรืองเนาะ
อันทึ่งพูดไว้